คลิปนี้ผมพามาชม D-MAX 2020 เครื่อง 1.9 สักคันนะครับผมคันนี้เป็นสูตรเกียร์ออโต้นะครับสูตรเกียร์ออโต้ก็จะมีคอที่ไม่เหมือนเพื่อนนะ ตรงนี้นะครับผมด้านในจะมีคอเป็นสูตรของทางร้านนะครับผมตรงคอนี้จะไม่เหมือนของเกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ออโต้จะมีสูตรพิเศษที่ทำให้เกียร์ถีบนะครับ ทำงานดีอัตราเร่งดีเหมือนเดิมนะครับผมไม่งั้นจะโล่งเกินไปนะครับผมนี่คันนี้จากชลบุรีอีกแล้วนะครับผมป้ายแดงแบบนี้เลยหล่อตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะครับนี่คันนี้ ทรงยางหนาๆหน่อยนะฮะให้ดูทรงหน่อยครับ นี่นะฮะ หล่อเอาเรื่องนะครับผมท่อ D-MAX 2020 นี่ขอให้เป็นเราเลยนะครับ นี่นะครับผม ท่อนท้ายท่อนกลางเก็บกลับให้หมดเลยนะครับท่อนคอเก็บให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นท่อนแถมเหมือนเดิมนะครับเป็นท่อนสวมหน้าเพลานะครับสามารถเปลี่ยนไปเป็นหน้าเพลาได้ด้วยนะครับเปลี่ยนไปเป็นกลางลำได้ด้วยนะครับบนในท่อใบเดียวเลยนะครับโปรสุดพิเศษนี้นะครับผม นี่นะครับปลายไดสวยๆนะครับ ตำแหน่งการออกสวยงามนะครับ ไม่ติดยางอะไหล่นะครับผม นี่นะฮะ รองรับทุกการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันสักนิดนึงดีกว่าครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับผมสำหรับสูตรเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับผมแบบไม่มีพักนะครับ สนใจทักได้เลยนะครับผมทักเลยนะครับใน inbox นะครับผมแอดมินรอตอบอยู่นะครับนี่คันนี้400กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมจัดไปแล้วนะครับผมท่อซิ่ง T.O.D นะครับผมโปรดีๆอย่างนี้รอนานไม่ได้นะครับผมยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่อท้ายปลายแถมท่อนสวมหน้าเพลานะครับต่างจังหวัด พร้อมจัดส่งอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับผมถ้าจัดเก็บปลายทางเพิ่ม300 บาทนะครับผม โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ T.O.D นะครับผม